ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดากำลังจะออกไปนอกบ้านแล้วก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จแต่ว่า วันนี้ออกเจแล้ว แล้วแบบ ตื่นมาก็แกะถั่วกินอย่างเยอะ <laughs> ซากถั่วของโซดา เต็มเลย แล้วพอดีว่ากำลังจะแกะกินขนมญี่ปุ่นก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพิ่ม อืมอาจจะไม่เยอะนะคะรอบนี้เพราะว่ารีวิวไปหมดแล้วหลายอย่างแล้ว แต่ว่าพอดีอันนี้จะมาแกะกินก็เลยจะมารีวิว ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นกล่องเล็ก อันนี้คืออะไร อันนี้คือช็อกโกแลตวิทนะคะ เคยรีวิวไปแล้วจำได้ไหม แต่อันนั้นเป็นกล่องใหญ่ แต่อันนี้เป็นกล่องเล็กค่ะโซดาชอบมากๆเลย อร่อยมากๆเลย อันนี้ก็จะมีรส นมรสรส white chocolate รส milk แล้วก็ black chocolate ในสามอัน เดี๋ยวจะลองมาชิมเลย เอาอะไรดีอะเอาไว้แล้วกันเนาะ อร่อยมากๆ โซดาเคยรีวิวไปแล้วกับอันนี้ชอบจริงๆแทนแทนอุ้ย รอบนี้ไม่ละลาย รอบที่แล้วละลาย เพราะว่ารอบนี้ มันเล็กแช่ตู้เย็นได้ มีพื้นที่เหลือ แวมแวมแวมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่ นี่เป็นอย่างนี้ เป็นแท่งๆอย่างนี้ค่ะ โอ้ยดีใจ ออกเจแล้วกินได้ อืม อืมหอมหวานอร่อย มันจะเป็นเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบ เวเฟอร์อะไรอย่างเงี้ย อร่อยดีชอบมากๆเลย อืม อันนี้ด้วยค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นรสชาติเขียวโซดาเรียเคยรีวิวไปกับ รวมรส แต่ว่าชาเขียวยังไม่เคยรีวิว จัดไป เดี๋ยวมาชิมชาเขียวกัน ชาเขียวอร่อยมากๆ ชาไม่เคยรีวิวนะ ถ้าจำไม่ผิด อร่อยจุงเบย อร่อยจุงเบย ชาเขียวจ้า อือหือ หอมอร่อย อร่อย มันจะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่ค่ะ เอา อะไรดีอะ เอาอันนี้ละกัน นี่ เป็น มันฝรั่งของร้อย เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันกับรสช็อกโกแลตแล้วก็รสรสนี้ จริงๆอ่ะโซดาอยาก อยากกิน คาราเมลแต่ว่าไม่มี อันนี้พี่แพรซื้อมาฝากโซดาฝากพี่แพรซื้อรสคาราเมลแต่ว่าไม่มีก็ได้รส white มาโซดาจะชอบคาราเมลกับ white ค่ะช็อกโกแลตจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า มันคือจริงๆโซดาไม่ได้เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตแบบมากขนาดนั้นอะชอบแบบนิดหน่อย บางอย่าง ไม่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มันฝรั่งของ ขนมของร้อยเนี่ยอร่อยเยอะ เย่ไม่ละลายด้วย แต่ว่าอยู่ในตู้เย็นก็แข็งนิดนึงโอ้ย เหมือนจะไม่ละลายแต่ก็ติดกันอ๋อแตก โอเคมาละ นี่อันนี้นะจ๊ะ หอมหวานอร่อย อร่อยดีอ่ะ มันจะแบบ หวานหอมมีเค็มเบาๆตรงไหนที่ไม่โดนแบบ ไม่โดนขาวๆมากอ่ะไม่โดนแบบไว้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเคลือบเยอะ และเกิดฝั่งนี้ก็จะติดบ้างจะเค็มหน่อยๆอร่อยอ่ะ สำหรับแบบชอบกินน้ำพวกแบบ ที่เป็นแบบคาราเมลวานิลาไว้อะไรเงี้ยมากกว่าพวกช็อกโกแลต อร่อยจุงเลย มันจะมีแบบ กล่องแบบรวมรสด้วยค่ะกล่องหนึ่งก็จะมี ทุกรส อร่อยอ่ะติดกันอ่ะต้องกินชิ้นใหญ่เลยอ่ะ อร่อย อืม อร่อย ขนมญี่ปุ่นอร่อยมากๆอืมแผ่นนี้ใหญ่จุงเบย อืมอร่อย อืมห้านาทีแล้วอะ โอเค เดี๋ยวไปละ มา นิดๆหน่อยๆก็มาเนาะพยายามจะอัดเรื่อยๆนะขนมญี่ปุ่นแต่บางอย่างมันแบบ เหมือนเดิมซ้ำๆจะก็ไม่ค่อยอยากอัด อร่อยอะ วันนี้ตื่นมาก็แบบนอนกินขนม เพราะว่าเพิ่งออกเจแล้วแบบกินสุดพลัง กินถั่วไปแบบจะห่อนแล้วอะ อร่อยจังเบยไปดีกว่าจะหกนาทีแล้ว ไว้เดี๋ยวมีขนมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะ อร่อยอ่ะอื้อหืออร่อยทุกอย่างเลย อันนี้ก็อร่อย อร่อยหมดเลยโอเค ไปแล้วกับขนมญี่ปุ่นกรุบกริบ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ